ในลำดับต่อไป จึงพากันตั้งใจ ฟังพระธรรมเทศนา และเจริญจิตภาวนา เพื่อปลงจิตของตนให้สงบตามคำสอนของพระศาสดา วันนี้เป็นวัน15ค่ำพอดีตอนบ่าย4 โมง 16 นาฬิกา เป็นเวลาทำปาติโมกข์วินัยปาติโมกข์ของภิกษุสงฆ์ การฟังธรรมและนั่งสมาธิก็ ไม่เกิน16หรือ4 โมงเย็น เท่านั้นเพราะพระสงฆ์จะได้ ทำปาติโมกข์ ตามปัก ที่ตามพุทธบัญญัติต่อไป ในโอกาสต่อไป พึงตั้งใจให้แน่วแน่เด็ดเดี่ยว ด้วยศรัทธาเลื่อมใสในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การฟังธรรมแต่ละครั้ง สิ่งที่ได้ฟังแล้วก็ดี ยังไม่ได้ฟังก็ดีย่อมมีประโยชน์ทั้งสองอย่าง สิ่งใดที่ฟังแล้วได้ฟังเพิ่มเติมขึ้น ก็ทำให้ความกำหนดจดจำความเข้าใจความแตกฉานความเห็นชัดซึ่งหนทางแห่งการปฏิบัติ อันเป็นผลดี และสิ่งใดที่ยังไม่เคยฟัง เมื่อได้ฟังก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจ ทำให้เรามีความรู้เรื่องพระศาสนามากขึ้น และจิตใจผ่องแผ้วมากขึ้น ปกติทุกๆสำนัก ก่อนที่จะมีการนั่งสมาธิภาวนา มักจะต้องมีการไหว้พระสวดมนต์และฟังธรรม ทั้งสองอย่างนี้เวลาไหว้พระสวดมนต์ คือทำใจของเราให้แน่วแน่ ปลดวาระของจิต ที่ส่งสาย หรือที่มีอารมณ์ต่างๆให้เบาลงไปก่อนชั้นหนึ่ง ในชั้นที่สอง ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา ตามควรแก่ความเป็นไป มีสติกำหนดฟังกำหนดรู้กำหนดพิจารณา ตามควรแก่กระแสพระธรรมเทศนานั้นๆตรงไหนที่ฟังแล้ว ถูกกับจริต หรือเห็นว่าเราควรแก้ตรงนี้ ตรงนั้นควรทำความเข้าใจให้มาก ให้โปร่งใส ให้แน่วแน่ เวลาฟังธรรมนี้ จึงเป็นการขัดเกลากิเลส และสิ่งที่ไม่ดีให้เบาบางและหมดไปด้วย พร้อมทั้งทำให้จิตใจของเรา ให้โปร่งใส ด้วยความรู้ความเข้าใจในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การทำสมาธิภาวนา คือการกำหนดจิต ให้มีอารมณ์เดียว ที่ว่ามีกำหนดจิตให้มีอารมณ์เดียว ที่ใจความที่สำคัญก็คือ ให้มีสติตามรู้ความคิด เพราะจิตคือความคิดความนึก หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า ธรรมชาติที่รับรู้อารมณ์ รับรู้อารมณ์ก่อนแล้วจึงคิด เช่นนึกถึงเรื่องราวต่างๆในอดีตซึ่งเป็นธรรมารมณ์ นึกแล้วก็คิด บางทีก็นึกถึงคนนั้นคนนี้ที่เคยไปมาหาสู่กัน นึกแล้วก็คิด ล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์เท่านั้น แต่อารมณ์เหล่านี้ ยามากก็จะเกิดขึ้น ด้วยความมีไมตรี ซึ่งกันขณะหนึ่ง ส่วนการนึกคิดถึงการปฏิบัติที่จะเป็นอารมณ์ให้เกิดความสงบเช่น นึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทโธ พุทโธแปลว่า ผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบาน ผู้ตื่นอยู่หมายความว่า ย่อมรู้เรื่องในความเป็นไป คนอื่นทำอะไร คนตื่นอยู่ไม่ได้ แต่ทำได้โดยฝ่ายเดียวเมื่อเขาหลับ แต่ในที่นี้คำว่าตื่นไม่ใช่ตาลืม หมายถึงจิตมีสติ รู้ตัวอยู่เสมอว่าขณะนี้ เราควรทำอะไรกำหนดจิตอย่างไรให้รู้อย่างไร หรือเหมือนกับว่าเราขณะเรากำลังสวดมนต์ เราควรสวดมนต์ให้ถูกต้องตามวรรคตามตอน ที่เขาแสดงไว้อย่างไรด้วยความมีสติไม่พลั้งไม่เผลอไม่ลืม ก็ทำให้จิตใจของเรา ฝักใฝ่จดจ่ออยู่กับการสวดนั้นภาวนาก็เช่นเดียวกัน นึกถึงพุทโธเป็นอารมณ์หายใจเข้าหายใจออก หรือนึกอย่างเดียวก็ได้ สิ่งไหนที่ทำง่ายเลือกเอาถือเอาสิ่งนั้นเป็นข้อปฏิบัติเช่น นึกในใจว่าพุทโธพุทโธ ถ้าภาวนาอย่างนี้ปฏิบัติง่ายเกิดง่ายสงบง่าย ก็ถือเอาแนวทางนี้เป็นข้อปฏิบัติ แต่ถ้าหากว่าภาวนาอย่างเดียวไม่พิจารณาแล้ว ไม่สงบง่าย หรืออาจจะเกิดความคิดมากสิ่งอย่างอื่น ก็ควร ที่จะ รู้อารมณ์ตามที่คิดคือพุทโธพุทโธนั้นด้วย อย่างไรก็ดี การภาวนาทั้งที่เพ่ง จิตคือสติเพ่งอยู่ในจิตดูจิตของตนเอง ดูอย่างนิ่งๆนิ่งๆแบบธรรมชาติ ไม่ต้องนิ่งอย่าไปบังคับ นิ่งอยู่ตามธรรมชาติคือ นิ่งกายนิ่งสติ ดูอาการของจิตอยู่ว่าจะคิดเรื่องราวอะไร ให้เป็นผู้รู้ทันนั้นอยู่เสมอ ผู้ใดมีสติตั้งมั่น รู้ธรรมที่ปฏิบัติอยู่ ผู้นั้น ย่อมเกิดความสงบได้เร็ว และได้ดี การทำความสงบจึงต้องมีจิต มีอารมณ์ มีสติ เวลาจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทโธพุทโธเป็นอารมณ์ แล้วมีสติคอยรักษาไว้อย่าให้เผลออย่าให้พลั้งอย่าให้พลาดอย่าให้ลืม กิริยาที่มีสติคอยระวังรักษาจิตอยู่นี้ไปนานๆเข้า อาการของจิตค่อยๆเริ่มเปลี่ยนแปลง อาการของจิตที่เริ่มเปลี่ยนแปลงนั้นบางทีใหม่ๆเบื้องต้นเรายังไม่รู้ เหมือนกับแม่ครัว ที่จับด้ามมีดทำอาหารอยู่ทุกวัน เขาไม่รู้หรอกว่า ด้ามมีดนั้นสึกลงทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะความที่เขาเคยชิน มีอาการเป็นอย่างนั้น การภาวนาก็เช่นเดียวกัน ภาวนาพุทโธพุทโธบ่อยๆอาจจะคล่องจนประมาทว่า ไม่ต้องมีสติอะไรก็ได้อันนั้นไม่ใช่ ภาวนาทุกอย่างทั้งสมถะและวิปัสสนา ต้องมีสติอยู่เสมอ จึงจับจุดได้ความสำคัญว่า ภาวนาการทำสมาธินั้น ต้องทำจิตใจให้แน่วแน่มั่นคงโปร่งใส แล้วนึกถึงพระพุทธเจ้า ว่าพุทโธพุทโธจิตที่นึกว่าพุทก็รู้นึกว่าโธก็รู้ หรือจะแปลเป็นอย่างอื่นต่อไปก็รู้ รู้ตามไว้ เพื่อให้จิตเกิดความตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว เมื่อความรู้ที่เรากำหนดรู้อย่างนี้แล้วรักษาไว้สม่ำเสมอ จิตนั้นเมื่อถูกอบรม เมื่อถูกสั่งสอน ถูกดูแล เพื่อไม่ให้จิตไปทางไหนจะค่อยๆเกิดความรู้สึกมั่นขึ้น อยู่ในทางเดียวมากขึ้น พยายามทำความสงบ และฝึกฝนไว้บ่อยๆก็จะถึงซึ่งความสงบอย่างแท้จริง เวลานั่งสมาธิถึงความสงบอย่างแท้จริง ถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผุดโผล่ขึ้นมาเช่นปลา เช่น นึกว่าอยู่ในน้ำเป็นปลาขึ้นมาก็ดี นึกว่าอยู่ในป่าเป็นสัตว์ตัวอื่นก็ดี และอื่นๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีนึกขึ้นมาเป็นอย่างนั้น หมายความว่าจิต เผลอด้วยความสติจิตเผลอสติส่งออกไป พึงตั้งสติของตน ให้กลับที่เดิมและให้มีสติสำรวมไว้ นึกว่าพุทธว่าโธก็มีจิตนึกสำรวมไว้อย่าให้เผลอ นึกว่าพุทโธนั้นเป็นของง่ายๆแต่ที่ยากคือต้องประคอง เหมือนกับว่าเราตักน้ำมาเต็มขัน ถือขันน้ำนั้นไว้ต้องประคองให้นิ่ง ถ้าไม่นิ่งมันก็ชอกหก การทำสมาธิใหม่ๆก็พยายามให้นิ่ง เท้าซ้ายอยู่ล่างเท้าขวาแล้วอยู่บนทับ ในรูปของขัตมาธิ มือซ้ายอยู่ล่างมือขวาทับบนตั้งตัวให้ตรงดำรงสติให้ตั้งมั่น คือระวังที่เราเวลาภาวนาว่าพุทโธพุทโธนั้นอย่าให้จิตมันเปลี่ยนแปลงไป ให้อยู่กับสภาวะเดิม แต่อย่าคุมอย่างเข้มข้น คือดูแลแบบเป็นกลางๆเห็นว่าเขาดีแล้วถูกแล้ว ก็ปล่อยโอกาสเขา ถ้าเห็นว่ายังไม่ดีถูกสิ่งใดควรแก้ไขอย่างไรก็แก้ไขเฉพาะในสิ่งนั้นๆให้เหมาะสมกับความเป็นไป ผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรม เมื่อได้อาศัยความรู้ความเข้าใจในอื่นๆที่ไม่เคยได้เคยพบ ก็จะเป็นกำไรจะเป็นกำลังใจในการปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้น จึงรวมความว่าการนั่งสมาธิคือหนึ่ง ปล่อยวางอารมณ์อื่นให้จิตใจแช่มชื่นเบิกบาน ประการที่สอง น้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อันใดอันหนึ่งก็ได้ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้านึกว่าพุทโธ ประการที่สาม นึกถึงบทใดบทหนึ่งที่ว่ามาแล้วนั้นเมื่อนึกถึงอันใดต้องมีสติตามรู้ อย่าให้ใจนึกอย่างเดียว ให้มีสติตามทันไว้อยู่เสมอว่า นี่ของจริงหรือของไม่จริง ประการที่ต่อไปถ้าหากว่าจิตภาวนาอยู่นั้นเผลอไปคิดอะไรเรื่องราวต่างๆ จึงดึงกลับมาแบบธรรมดา และก็ภาวนาต่อไปถ้าภาวนานั้น จิตมักจะฟุ้งซ่านจึงนึกคำภาวนาเร็วๆว่าพุทโธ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  หลายๆรอบ จิตจะดีขึ้นถ้ายังไม่ดีขึ้นนับต่อไปอีก อีกประการหนึ่งพิจารณาข้างบน การพิจารณาข้างบน ที่จะให้จิต ตรงไปตรงมา ต่อการภาวนานั้น ก็เพื่อให้จิตเกิดความตั้งมั่น ด้วยการพิจารณาถึง อารมณ์ของกรรมฐานในบางประเภท ที่ให้นึกถึงเกสาโลมานะขาทันตาจะโจ เพราะสมาธิ มีสองสายสายหนึ่งเพ่งอยู่เฉยๆเป็นเพ่งพุทโธอยู่กับจิตไม่ต้องไปพิจารณา ดูรู้อยู่เฉยๆอีกสายหนึ่ง เพ่งดูด้วยและพิจารณาด้วยเกสาผมเป็นเส้นๆอยู่บนศีรษะ โลมาขนเป็นเส้นๆอยู่ทั่วสารพางกายเว้นฝ่ามือฝ่าเท้า หน้าขาคือสิ่งที่เป็นเกล็ดๆยกงอกขึ้นปลายมือนิ้วเท้าครบทุกแห่ง ทันตาคือกระดูกที่เป็นซี่ๆงอกขึ้นคางเบื้องล่างเบื้องบนมีไว้สำหรับเคี้ยวอาหาร ตะโจคือหนังหุ้มห่ออยู่ทั่วสรีระร่างกายนี้ เมื่อรู้จักเกสาโลมานะขาทันตาแล้ว ต่อไปก็พิจารณาว่า เกสาโลมาเหล่านี้เป็นต้นก็ดี ล้วนแล้วมีกลิ่นปฏิกูลเป็นจริงเป็นของโสโครกมีอยู่ในภายใน เช่นน้ำเลือดน้ำเหลืองที่เคยล้างอยู่ยังไม่หมดแห้งเกิดกลางอยู่บ้าง อื่นๆบ้าง ให้เห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง เพราะการเห็นสรีระร่างกายเป็นของโสโครก เป็นของปฏิกูลนั้น เป็นการห้ามกามฉันท์ ไม่เกิดมีขึ้น และเป็นโอกาสที่จะให้จิตใจของเราสงบ มากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้ <coughs> ถ้าบุคคลภาวนาบทเพ่งอย่างเดียวและไม่สงบ ก็หันมาพิจารณา หรือพิจารณาและไม่สงบก็หันไปเพ่ง หรือเพ่งและพิจารณาไม่สงบก็เดินจงกรม โดยมือซ้าย ปิดอยู่เหนือสะดือมือขวาทับบน ยืนตัวตรงดำรงสติให้ตั้งมั่น มองที่จะเดินนั้นให้สะอาดกลับไปกลับมา ระหว่าง17ถึง29ถึงครบแล้วก็หันกลับมาในความมีสติฝึกไว้บ่อยๆฝึกให้มากๆฝึกในอริยาบถอื่นนั้นเป็นผลดีอย่างยิ่งเพราะจะให้จิตมีกำลังกล้าแข็งในการ ปฏิบัติต่อไป เหล่านี้จึงรวมความว่า นั่งสมาธิแต่ละครั้งพึงกำหนดหมายหนึ่งทำใจให้สว่างโปร่งใส มีสติตั้งมั่นทำอย่างจริงใจ ประการที่สองนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ประการที่สามมีสติคอยคุมไว้อยู่เสมอในการที่จิตนึก ประการที่สี่ เมื่อเวลาภาวนาไปถ้าเผลออันหนึ่งอันใด เผลอสติไปจิตฟุ้งซ่านไปให้ตั้งต้นย้อนขึ้นมาใหม่ ประการที่ห้ารักษาความสม่ำเสมอของการภาวนาให้สม่ำเสมอ เช่นนั่งให้ตรงให้นิ่ง จิตมีสติคุมจิตดูอารมณ์ที่เราเพ่งเรานึกนั้นไว้เป็นเวลานานๆเพื่อหาอุบายให้จิตของเราเกิดความสงบจิตที่เกิดความสงบนั้นก็คือจิตที่สละกิเลส อารมณ์ที่เป็นกิเลสก็หายไป เหลือแต่อารมณ์ที่ไม่เป็นกิเลส อันไม่เป็นทุกข์เป็นโทษอันเป็นคุณต่อการภาวนาเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวงแล้วนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้จิตใจเกิดแช่มชื่นเบิกบานแล้ว ตั้งใจภาวนาว่าพุทโธพุทโธพุทโธ และอย่าให้พุทโธหายมีสติไว้ หรืออย่าให้เสนาสนะเปรอะเปื้อนอย่างหนึ่งใดพึงชำระขัดขวาให้สะอาด ตลอดจนมีสติ อยู่เสมอตราบใดที่เราเพ่งภาวนาอยู่สติก็จะไม่เหินห่างจากเรา ถ้า บางคราวมีสติเหินห่าง ใจไม่อยู่สงบนิ่งก็คือมีสติเหินห่างอยู่กับเรานั่นเป็นสิ่งที่ควรระวัง เพราะเป็นปาปมิตร จะทำให้ จิตของเราตามไปเขาได้ง่ายๆอันเป็นส่วนที่บกพร่องและไม่สามารถจะสงบได้เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจศึกษาเรื่องอารมณ์ของเราคือเกสาโลมานะขาทันตาสโจ ทั้งห้าอย่างนี้มาเป็นเครื่องเพ่ง และทั้งหมดมาเป็นเครื่องพิจารณา คือมีสติรู้อยู่กับอารมณ์คือพุทโธ คุมจิตคุมใจให้สงบแล้วรักษาใจให้ดำรงไว้ซึ่งความสงบ ถ้าหากว่าจิตบางคน อาจจะถูกโทษทัณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้คล่องตัวก็ใช้แต่เพียงใจอย่างเดียว ใจนึกว่าพุทโธมีสติอยู่แล้วด้วย ไม่ต้องไปแสดงกิริยาทางกาย สมาธิของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติแล้วมุ่งให้ใจสงบ ใจสงบแล้วย่อมเห็นอรรถเห็นธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าว่าสอนไว้อย่างไรนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ผู้ปฏิบัติจึงต้องอาศัยการศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจต่อนนี้ไป พึงตั้งใจภาวนานึกถึงจิตของตนและให้จิตนึกว่าพุทโธพุทโธพุทโธ และเมื่อจิตนึกถึงพุทโธแล้ว ก็มีสติคอยประคับประคองคอยระวังไว้อย่าให้เผลอ ทำให้ได้นานเท่าไหร่ได้ยิ่งดี แต่ถึงอยู่นานมากเกินไปได้เกิดเมื่อยขบอย่างแรงนั้นก็พึงขยับเขยื้อนกายวาจาของตนเอง แล้วก็ ไปทาน้ำมันหรือทำกิจอันใดหนึ่งให้ หัวเข่าของเราบรรเทาทุเลาลงในเรื่องการบกพร่องทางสรีระร่างกาย เพราะฉะนั้นตอนนี้ไป จงพาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าและภาวนาว่าพุทโธพุทโธพุทโธ แล้วนึกถึงพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วนึกถึงพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำตามที่พระองค์สอนนี้แล้วสอนให้ผู้อื่น ให้ปฏิบัติได้อีกต่อหนึ่งต่อไปเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป เมื่อทราบความจริงแล้วจงตั้งใจอยู่ในความสงบเสงี่ยม ตั้งใจด้วยความมารยาท ไม่กล่าวไม่พูดนึกอยู่แต่ในใจของเราคุมสติให้มีไว้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ให้จิตดิ้นรนกระสับกระส่ายเป็นไปที่อื่นอันจะเป็นบ่อเกิดหนทางแห่งความสงบเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมา เพื่ออบรมจิตใจของตนให้สงบเป็นสมาธิภาวนาต่อไป